ณสุดขอบแคว้นบริตตานี ที่ซึ่งตำนานไม่ได้ถูกจารึกไว้ในหนังสือ แต่ถูกถักทออยู่ในสายหมอก นี่คือ Brocéliande ป่าที่ถูกลืมเลือนโดยกาลเวลา ยามค่ำคืน พื้นน้ำนิ่งสนิทราวกับแผ่นแก้วสีนิล สะท้อนความว่างเปล่า แต่คืนนี้ความว่างเปล่านั้นถูกทำลาย ทันใดนั้นสิ่งที่อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ของโลกก็ปรากฏ ปีก ปีกโปร่งแสงที่ถักทอจากแสงจันทร์และละอองน้ำ มันสั่นไหว ไร้ซุ้มเสียง แต่ทรงพลัง สะบัดเพียงครั้ง หมอกก็แตกกระจาย เผยให้เห็นบึงที่ราวกับไม่ได้หลับใหล แต่กำลังรอคอย ร่างโปร่งแสงนั้นยืนอยู่เหนือน้ำเพียงชั่วลมหายใจ ก่อนจะสลายกลายเป็นประกายแสงนับล้าน และในความเงียบงันนั้น เสียงกระซิบก็แทรกซึมเข้ามา เย็นเยียบและชัดเจน เธอยังรอคอย คำถามไม่ใช่ว่ามันคืออะไร แต่คือมันรอใคร ปารีสห่างไกลจากสายหมอกลึกลับ ในห้องทำงานที่เต็มไปด้วยแผนที่โบราณ และแสงสีฟ้าจากหน้าจอ ทีมที่ดูไม่น่าจะโคจรมาพบกันได้กำลังก่อตัว อเดรียนมาชอง ผู้กำกับสารคดีที่สูญเสียศรัทธาไปพร้อมกับคู่หมั้นเมื่อ ห้า ปีก่อน แววตาของเขาคมกริบ เชื่อมั่นในสิ่งที่เลนส์กล้องจับได้เท่านั้น ตรงข้ามกับเขา คามีดูรอง นักประวัติศาสตร์ผู้มีสายเลือดเซลติกโบราณ ดวงตาสีมรกตของเธอจ้องมองภาพวาด Lady of the Lake ในตำราเก่า เธอไม่ได้มาพิสูจน์ เธอมาเพื่อยืนยัน เสริมทัพด้วยดรเอลิอาส โนวัก นักโบราณคดีจอมขุดคุ้ย เพื่อนเก่าของอาเดรียนที่พยายามดึงเขากลับมาจากความมืด และเหมยหลิน วิศวกรสาวจากสิงคโปร์ ผู้เชื่อมั่นในข้อมูล ไลด้าของเธอพร้อมแล้ว แต่แม้แต่เธอก็ยังอธิบายสัญญาณรบกวนที่จับได้จากบริตานีไม่ได้ พวกเขาไม่ได้กำลังจะไปถ่ายสารคดี พวกเขากำลังจะไปท้าทายเวลาที่หยุดนิ่ง ล้อรถหยุดหมุน อากาศเปลี่ยนไป ที่นี่ ปากทางเข้า Brocéliande แสงแดดที่เคยเจิดจ้าในฝรั่งเศส กลับกลายเป็นเพียงลำแสงสีซีด ที่พยายามส่องทะลุผ่านม่านใบไม้หนาทึบ หมอกมันไม่ได้ลอยอยู่แค่เหนือพื้นดิน แต่มันเกาะกลุ่ม มันพันรอบข้อเท้า มันอุดตันในปอด อาเดรียนยกกล้องขึ้น แต่ความเงียบกลับดังกว่าเสียงชัตเตอร์ แปลก แบตเตอรี่ลดฮวบเลย เหมยหลินพึมพำ ดรเอเลียสเคาะนาฬิกาข้อมือ เข็มมันตายหรือเราตาย เขาพยายามทำตลก แต่ไม่มีใครหัวเราะ มีเพียงคามี เธอยืนนิ่ง หลับตา สูดลมหายใจลึก ราวกับกำลังฟังเสียงที่ขาดหายไป มันไม่ใช่ป่า มันคือห้วงนิทรา เธอกระซิบ พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังปราสาทกงแป และบึงไห Viviane แต่ก้าวแรกที่เหยียบย่ำลงบนผืนดินโบราณนี้ พวกเขาก็ไม่ได้อยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อีกต่อไปแล้ว นาน นานเกินกว่าที่ประวัติศาสตร์ของมนุษย์จะบันทึกไว้ ป่าแห่งนี้เคยมีชีวิต Brocéliande คือศูนย์กลางแห่งเวทมนต์ ที่นี่คือที่พำนักของ Viviane หรือที่โลกรู้จักในนามนางแห่งทะเลสาบ เธอไม่ใช่แค่นางฟ้าในนิทาน เธอคือจิตวิญญาณแห่งผืนน้ำ ผู้เลี้ยงดูลานเซลอต อัศวินผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้มอบดาบ Excalibur ให้แก่กษัตริย์อาเธอร์ แต่ตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอ คือโศกนาฏกรรมแห่งความรักและพันธนาการ เมอร์ลิน พ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ หลงรักเธอจนหมดหัวใจ เขาสอนเวทมนต์ทุกแขนงให้เธอ โดยไม่รู้ว่ากำลังมอบอาวุธให้แก่ชะตากรรม ตำนานเล่าขานว่า Viviane ใช้มันตราที่เมอร์ลินสอน กักขังเขาไว้ตลอดกาล บางก็ว่าในปราสาทแก้วใต้บึงน้ำ บางก็ว่าในหอคอยแห่งสายลมที่มองไม่เห็น ผู้คนตราหน้าเธอว่าเป็นผู้ทรยศ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าตำนานถูกบิดเบือน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าการกักขังเมอร์ลินไม่ใช่การทรยศ แต่คือการเสียสละครั้งสุดท้าย การเสียสละเพื่อปกป้องโลกจากพลังอันไร้ขีดจำกัดของเขาที่เริ่มบิดเบี้ยว หรือเพื่อปกป้องป่าจากกาลเวลา การกระทำนั้นมันรุนแรงเกินไป มันฉีกมิติแห่งเวลา Brocéliande จึงหยุดนิ่ง ต้นไม้ไม่เติบโต สายน้ำไม่ไหล ป่าทั้งป่าจมดิ่งสู่นิทราที่ไม่มีวันตื่น แล้ว Viviane ก็กลายเป็นผู้คุมขัง ไม่ใช่แค่เมอร์ลิน แต่รวมถึงตัวเธอเอง เฝ้ารออยู่ในวังคริสตัลใต้บึงกงแป รอคอยการปลดปล่อย หรือรอคอยการกลับมาของสายเลือด ความตึงเครียดเกาะกลุ่มหนาแน่น จนดรเอลิอัสทนไม่ไหว ขณะที่เหมยหลินกำลังง่วนอยู่กับเครื่องสแกนไลด้าที่ส่งเสียงประหลาด ค่าพลังงานนี่มันอะไรกัน มันพุ่งสูงแล้วก็หายไป เหมือนมีคนเปิดปิดสวิตช์ไฟยักษ์ ดรเอลิอัสโนวักเดินเข้ามาตบไหล่เธอเบาๆ ในวงการของผมนะเหมยหลิน เราเรียกค่าพลังงานแบบนี้ว่า ผีหลอก เขายิ้มกวนก่อนจะหันไปตะโกนใส่ความว่างเปล่าของป่า เฮ้ คุณนางฟ้า ถ้าคุณอยู่แถวนี้ ผมพร้อมแล้วนะ ขอเซลฟี่คู่หน่อย แต่อย่าลืมใช้ฟิลเตอร์สวยๆ ให้ผมด้วยล่ะ เสียงหัวเราะแห้งๆ ของเขา กลับเรียกเสียงหัวเราะที่แทบจะลืมไปแล้วจากอเดรียนได้ เสี้ยววินาทีที่เขายิ้ม ก่อนจะกลับไปขรึม แต่แล้วเครื่องสแกนของเหมยหลินก็ส่งเสียงกรีดร้องแหลมสูง แล้วดับวูบไป โอเค เมื่อกี้ฉันแค่ล้อเล่นนะ ดรเอลิอัสพึมพำ แต่แววตาของเขาไม่ตลกอีกต่อไป พวกเขาเดินลึกเข้ามาในเขตที่หมอกหนาทึบที่สุด จนกระทั่ง โครงสร้างมหึมาก็โผล่พ้นม่านหมอก มันไม่ใช่ปราสาท แต่มันเก่าแก่กว่านั้น หอชีเดวิเวียน หรือบ้านของ Viviane กองหินเมกาลิธิกสีแดงก่ำ หินชีสที่ตั้งตระหง่านท้าทายกาลเวลา อาเดรียนยกกล้องขึ้นทันที แสงมันหักเหรอบกองหินนี่แปลกมาก โครงสร้างน่าทึ่ง มนุษย์ยุคหินใหม่แน่ๆ ดรเอเลียสเริ่มบันทึกข้อมูล แต่คามีส่ายหน้า เธอเดินเข้าไป ไม่มีความลังเล มือของเธอสัมผัสหินก้อนกลางที่เย็นเฉียบ ไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่บ้าน มันคือสมอ อเดรียนลดกล้องลง สมอ สมอไว้ทำอะไร คามีหลับตา ล็อกเก็ตหยดน้ำที่คอเธอเริ่มสั่นไหวเบาๆ เอาไว้ ยึดโลกของเราไม่ให้ถูกป่ากลืนกิน ทันทีที่เธอพูดจบ เสียงกระซิบก็ดังขึ้นรอบตัวพวกเขา คราวนี้ดังกว่าเดิม เสียงกระซิบ มันไม่ใช่แค่เสียงลม มันคือคำ ภาษาโบราณที่ม้วนพันอยู่รอบต้นไม้ อเดรียนพยายามอัดเสียง แต่สิ่งที่ได้ยินในหูฟังมีเพียงเสียงซ่าของคลื่นรบกวน มันอยู่ในหัวเหรอ เหมยหลินถาม เสียงสั่น มันอยู่ที่นี่ คามีตอบ มันกำลังเตือน ทันใดนั้น ดรเอลิอาสก็ชี้ไปที่พื้นดิน นั่น นั่นมัน รอยเท้ามันปรากฏขึ้นบนดินโคลนที่พวกเขาเพิ่งเดินผ่านมา เล็ก เรียว และดูเหมือนไม่ได้เหยียบลงไปเต็มฝ่าเท้า มันไม่ใช่รอยเท้ามนุษย์ และไม่ใช่สัตว์ เปิดอินฟราเรดเดี๋ยวนี้ อเดรียนสั่ง เหมยหลินรีบปรับกล้องสแกน และภาพบนหน้าจอก็ทำให้ทุกคนหยุดหายใจ โอ้ พระเจ้า รอยแสงสีเขียว รูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่เคลื่อนที่เร็วจนมองตามไม่ทัน มันกำลังกระโดดจากกิ่งไม้หนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่ง ล้อมรอบพวกเขา ป่านี้ไม่ได้หลับ มันกำลังเฝ้าดู ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงจุดหมาย ปราสาทกงแปร มันตั้งตระหง่านริมบึง สวยงาม แต่ดูอ้างว้าง กำแพงหินโบราณ สะท้อนบนผิวน้ำที่นิ่ง นิ่งจนน่าขนลุก บึงแห่ง Viviane อเดรียนสั่งทีมตั้งแคมป์ห่างจากริมน้ำ แต่สายตาของเขาจับจ้องไปที่ผิวน้ำ ในที่สุดก็ได้เห็น ด็อกเตอร์เอลิอัสพูด แต่คามีกลับส่ายหน้า นั่นไม่ใช่ปราสาทที่แท้จริง เธอชี้ไปที่เงาสะท้อนในน้ำ ตำนานกล่าวว่า Viviane สร้างพระราชวังคริสตัลใต้บึงแห่งนี้ เพื่อเป็นที่พำนัก ที่นี่คือกุญแจ ประตูเชื่อมระหว่างสองโลก เหมยหลินปล่อยโดรนโซนาลงน้ำ สัญญาณแปลกมาก โซนาอ่านค่าว่า ก้นบึงเป็นพื้นผิวเรียบ เหมือนกระจก มันสะท้อนสัญญาณกลับมาหมดเลย มันเป็นไปไม่ได้ ในป่านี้ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ คามีกระซิบ ค่ำคืน ปกคลุมบึงแห่ง Viviane ผิวน้ำกลายเป็นกระจกสีดำบานยักษ์ สะท้อนดวงดาวที่ดูไกลเกินจริง อเดรียนตั้งกล้องไทม์แลปส์ขณะที่คนอื่นกำลังตรวจสอบข้อมูล แต่คามี เธอกลับถูกดึงดูด เหมือนมีแรงแม่เหล็กฉุดรั้งเธอไปยังริมน้ำ เธอเมินเสียงเรียกของด็อกเตอร์เอลิอัส ก้าวไปยืนที่ขอบบึง และก้มลงมอง เงาสะท้อนคือใบหน้าของเธอ แต่แล้วมันก็เริ่มบิดเบี้ยว ดวงตาสีมรกตของเธอในเงาสะท้อน เริ่มเรืองแสง สว่างวาบ ผมสีน้ำตาลทองของเธอกลายเป็นสีเงินยวง และที่น่าสะพรึงที่สุดคือเงาในน้ำ ยิ้ม ในขณะที่ตัวจริงของเธอยืนนิ่ง แล้วปีก ปีกโปร่งแสงก็สยายออกจากแผ่นหลังของเงา อเดรียนหันกล้องมาทันที เขาบันทึกภาพคามี และภาพเงาสะท้อนของ Viviane ในเฟรมเดียวกัน เสียงกระซิบดังก้อง ไม่ใช่จากป่า แต่จากใต้น้ำ นานแค่ไหนแล้วที่เจ้าลืมข้า สายเลือดของข้า คามีถอยกรูด ล้มลงกับพื้น ตัวสั่นเทา นั่นมันอะไร นั่นมันไม่ใช่ฉัน เธอคือตระกูลดูรอง ผู้สืบเชื้อสาย แต่มันเป็นแค่ตำนาน ด็อกเตอร์เอลิอาสพยายามเข้าไปช่วย แต่เธอกลับปัดมือออก อย่าแตะ ความกลัว ความสับสน อเดรียน ผู้ซึ่งจมอยู่กับความสูญเสียของตัวเองมาตลอด ห้า ปี ค่อยๆเดินเข้ามา เขานั่งลงข้างๆเธอ ท่ามกลางแสงจันทร์ซีดเซียว เขาไม่พูดว่าคุณตาฝาด เขาไม่พูดว่ามันคือแสงหักเห เขายื่นมือออกไป แต่ไม่ได้สัมผัสตัวเธอ เขาสัมผัสกล้องของเขา ผมเคยสูญเสียคนที่รักในการถ่ายทำแบบนี้ ผมโทษตัวเอง โทษโชคชะตา ผมมาที่นี่เพื่อหาหลักฐานว่าโลกนี้มันว่างเปล่า ไม่มีอะไรอยู่เบื้องหลัง เขาเงยหน้ามองเธอ แต่สิ่งที่ผมเห็นในน้ำเมื่อกี้ มันไม่ใช่หลักฐาน มันคือความจริง เขาไม่ได้ปลอบ แต่เขาเข้าใจ ความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกว่าคำพูด ก่อตัวขึ้นระหว่างชายผู้สูญเสียศรัทธา กับหญิงสาวผู้กำลังแบกรับศรัทธาที่หนักอึ้ง บึงแห่ง Viviane คือประตู แต่หุบเขาคือบททดสอบ พวกเขาจำเป็นต้องไปต่อ ว้าวซองเมอตัว หุบเขาแห่งการไม่หวนกลับ ตำนานขนานนามมันว่า คุกของผู้ทรยศ ที่ซึ่งนางฟ้ามอร์แกน หรือมอร์แกนเลเฟ กักขังเหล่าอัศวินที่ไม่ซื่อสัตย์ในความรัก ป้ายไม้เก่าผุพัง สลักคำเตือนไว้ชัดเจน ผู้ไม่ซื่อสัตย์จงหลีกเลี่ยง ด็อกเตอร์เอเลียสโนวักกลืนน้ำลาย ผมซื่อสัตย์นะ ซื่อสัตย์ต่องานวิจัยของผมนี่แหละ แบบนี้นับไหม หมอกในหุบเขานี้หนักอึ้ง และมีกลิ่นหอมประหลาด กลิ่นของกุหลาบและโลหะ มันทำให้สับสน ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงมนุษย์ และเสียงบางอย่างวิ่งผ่านพุ่มไม้ หลังต้นไม้ เร็ว เร็วมาก เหมยหลินยกเครื่องสแกนไม่ทัน มีเพียงลำแสงสีเขียวเข้มที่พุ่งผ่านหน้าอเดรียนไป มันไม่ได้โจมตี มันกำลังต้อนพวกเขา ต้อนเข้าไปในใจกลางของหุบเขา ใจกลางหุบเขา มีบึงน้ำเล็กๆ ที่ไม่ควรจะอยู่ที่นั่น และกลางบึงเธอยืนอยู่ Viviane ไม่ใช่เงาสะท้อน ไม่ใช่ภาพในอินฟราเรด แต่คือตัวตนที่แท้จริง ร่างสูงโปร่ง ผิวซีดราวกับแสงจันทร์ เรือนผมสีเงินยาวสลวย เคลื่อนไหวราวกับอยู่ใต้น้ำ แม้ไม่มีลม ดวงตาของเธอเรืองแสงสีฟ้าอ่อน และปีก ปีกโปร่งแสงขนาดใหญ่ สยายอยู่ด้านหลัง มันไม่ได้ทำจากขนนก แต่ทำจากแสงสะท้อนของผิวน้ำ น้ำรอบตัวเธอส่องสว่าง หมุนวน ดรเอลิอาสโนวักคุกเข่าลง เหมยหลินยกมือปิดปาก อเดรียน มือสั่น แต่เขาก็ยังคงกดบันทึกภาพ และเธอก็พูด ไม่ใช่ด้วยปาก แต่ด้วยเสียงที่ก้องอยู่ในหัวของพวกเขาทุกคน ข้าคือผู้รักษา ข้าคือสมดุล พวกเจ้านำพากาลเวลาของมนุษย์เข้ามา และเวลาในป่านี้ไม่มีวันตื่น จนกว่าสมดุลจะคืนกลับ การปรากฏตัวไม่ใช่การทักทาย มันคือการท้าทาย Viviane หันดวงตาสีฟ้ามาที่อเดรียน กล้องของเจ้า มันคือเหล็ก มันคือเครื่องจักร มันกำลังสูบพลังชีวิตไปจากที่นี่ เธอมองไปที่อุปกรณ์ของเหมยหลิน เทคโนโลยีของพวกเจ้าคือโซ่ตรวนที่พันธนาการข้าและป่าแห่งนี้ไว้ในนิทรา ความจริงถูกเปิดเผย ไม่ใช่ว่าป่าหลับไหลเอง แต่โลกภายนอกกำลังฆ่ามัน อเดรียนมองกล้องในมือ นี่คือหลักฐานที่เขาตามหามาทั้งชีวิต ฟุตเทจที่จะเปลี่ยนโลก แต่เขากลับนึกถึงคามี นึกถึงความรู้สึกเชื่อมโยงที่เขามีต่อเธอ และเขาก็ต้องเลือก Viviane หันไปหาคามี เจ้าคือสายเลือด เจ้าคือผู้สืบทอด เจ้าจะเลือกอยู่กับโลกที่กำลังตาย หรือกลับสู่โลกนิรันดร์ อเดรียนตัดสินใจ เขากดปุ่ม ปิดกล้อง เราจะหยุด เราจะไม่เผยแพร่สิ่งนี้ เขาเลือกความเชื่อเหนือหลักฐาน เมื่ออเดรียนเลือกศรัทธา และคามีพยักหน้ารับชะตากรรม Viviane ก็ยิ้ม รอยยิ้มแรกที่อาจไม่มีใครเห็นมันนานนับพันปี เธอยกมือขึ้น และผืนน้ำในหุบเขาก็หมุน หมุนเป็นเกลียวแสงสีเงิน พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า หมอกที่เคยหนาทึบ สลายไปในพริบตา เผยให้เห็นท้องฟ้าสีคราม คลื่นพลังงานบริสุทธิ์แผ่ซ่านไปทั่ว Brocéliande ทีมงานเห็นต้นไม้โบราณที่เคยนิ่งงัน เริ่มส่องแสงสีทองจากภายใน ใบไม้ที่เคยซีดเซียว กลับเขียวชอุ่ม เสียง พวกเขาได้ยินเสียง เสียงนก เสียงแมลง เสียงสายลมที่พัดผ่านยอดไม้ มันคือเสียงของชีวิต ป่าไม่ได้กำลังจะตื่น แต่ป่าตื่นแล้ว เมื่อมนุษย์และเฟย์เดินร่วมกันอีกครั้ง เสียงของ Viviane ก้อง ป่าก็จะหายจากนิทรา เช้าวันใหม่ แสงแดดอุ่น ส่องทะลุผ่านป่าที่มีชีวิต ทีมเดินทางกำลังเดินออกจาก Brocéliande อุปกรณ์ทุกอย่างกลับมาทำงานปกติ นาฬิกาของดรเอเลียสโนวักกำลังเดิน แต่บรรยากาศของชัยชนะกลับเจือปนด้วยความอาลัย เมื่อถึงปากทาง คามีหันกลับไปมอง เธอเห็นเพียงเสี้ยววินาที ร่างของ Viviane ยืนอยู่ที่ริมบึง พยักหน้าให้เธอ ก่อนจะสลายกลายเป็นละอองแสง ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า คามีกระพริบตา เงานั้นก็หายไป เรากลับไปมือเปล่า ไม่มีหลักฐาน ไม่มีอะไรเลย อัดเรียนพูด แต่เขาไม่ได้ฟังดูสิ้นหวัง เราได้อะไรกลับมาบ้างคามี หญิงสาวหันกลับมา ล็อกเก็ตที่คอเธอหยุดสั่นแล้ว เธอยิ้มอย่างลึกลับ บางสิ่งที่มากกว่าเครื่องมือ เราได้ความเชื่อกลับมาค่ะ กล้องแพนกลับไปที่บึงหมอกที่เริ่มก่อตัวอีกครั้ง เงียบสงบแต่ไม่ว่างเปล่า และเสียงกระซิบดั้งเดิมก็แผ่วเบากลับมา เธอยังรอคอย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าคุณเชื่อว่า บางตำนานอาจเป็นเรื่องจริง ขอบคุณค่ะ